สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับคุณหมอหนาที่ Hydrohealth นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกากใยหรือว่าไฟเบอร์นั่นเองนะคะ หลายๆคนจะบอกว่าแก้ท้องผูกไงกินไฟเบอร์ไฟเบอร์ แต่บางคนเนี่ยปรากฏว่ากินไฟเบอร์แล้วผูกหนักกว่าเดิม หรือว่าท้องอืดอะไรแบบนี้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวคุณหมอจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าไฟเบอร์เนี่ยมันต้องกินยังไงนะคะ แล้วมันมีไฟเบอร์อะไรบ้างที่เราต้องรู้จักกันค่ะ ขอเชิญคุณหมอค่ะ
ค่ะไฟเบอร์อ่ะหลักๆมีสองอย่าง
ค่ะ
นะเป็นหน้าที่ของไฟเบอร์คืออะไรคือเพิ่มเพิ่มมวลใช่ไหมเพิ่มกากใยให้แบบพอมวลอุจจาระมันใหญ่ขึ้นอ่ามันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกอยากถ่ายนะนะคะดังนั้นไฟเบอร์สองอย่างอย่างแรกคือไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำอันนี้คุณสมบัติหลักๆคือหน้าที่หลักๆก็คือเพิ่มมวลอุจจาระยกตัวอย่างเช่นเม็ดเจียอ่าเม็ดแมงลักอันนี้ค่ะไม่ละลายน้ำมันไม่ละลายแต่มันดูดน้ำนะคะอันนี้คนละอย่างกันนะดูดน้ำกับละลายน้ำไม่เหมือนกันนะดูดน้ำให้ตัวเองพองขึ้นเหมือน
ค่ะ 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 อืม
เหมือนฟองน้ำอ่าแต่ไม่ได้ละลายน้ำที่ละลายน้ำอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาหารของแบคทีเรียยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
เอฟ โอ เอส ฟรุกโตโอลิโกแซคคารายอินูลินเป็นอาหารของแบคทีเรียที่เราเรียกว่าพรีไบโอติก
อ่า
อ่า
ตอนแรกทำหน้างงตอนนี้เข้าใจแล้ว โอเคค่ะ
อ่า
อะไรบ้างคะพรีไบโอติก
พรีไบโอติกก็จะเป็นมันคือคืออะไรคืออาหารที่โปรไบโอติก
ใช
ต้องการใช้อ่า
่ โอ้ บางคนโดบแต่โปรไบโอติกปรากฏว่าไม่ได้กินอาหารธรรมชาติเล่ย
ใช
ก็ไม่มีประโยชน์
อ่าใช่
โอเคค่ะ
เพราะว่าไอตัวโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียค่ะมันต้องการอาหารเหมือนกันค่ะแล้วมันก็กินในพวกนี้ค่ะกินพวกเอ่อกินพวกเส้นใยพวกนี้ค่ะเป็นอาหารแล้วเขา
ค่ะ พวกผัก
อ่าใช
ธัญ่พืชถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอ่าแล้วมาพูดเรื่องการอ่าเส้นใยกับเรื่องท้องผูกดีกว่า
ค่ะ
ในคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกทานเส้นใยบางคนกินไฟเบอร์แล้วแบบผูกหนักกว่าเดิมหรือบางคนกินไฟเบอร์แล้วดีอันเนี้ยอะไรเป็นปัจจัย
ค่ะ อืม นั่นสิคะ
ไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำอ่ามีหน้าที่เพิ่มมวลให้อุจจาระเพิ่มกากใยยกตัวอย่างเช่นเม็ดเจีย
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีบางคนกินเม็ดเจียแล้วผูกหนักกว่าเดิมมีนะแล้วมีเยอะด้วย
อ
เอ่อืเหตุผลอะไรหนึ่งก็คือเขาแช่นานพอหรือเปล่า
ม อุ้ยคนส่วนมากนะโรยกินเลย
เออเอ้ยแต่
ไม่ได้นะ
เห็นเยอะจริงๆนะบางทีเอ่
ใช
อแบบตัดขึ้นมาแล้วเอามาโรยโรยโรยบนโยเกิร์ตด้วยนะเออ
โอ้ ไม่โอเคเลยเพราะว่าเมล็ดเจียมันบวมได้ถึงสิบเท่าเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เราต้องแช่น้ำค้างคืนเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
อ่า อ่าฮะแล้วแบบถ้าเกิดเราไม่กินเราไม่เราไม่แช่ให้มัน ให้มันพองเต็มที่ก่อนอ่ะนึกถึงว่ามันแบบมันยังดูดน้ำได้อยู่แล้วเราพอใส่เข้าไปในลำไส้อ่ะเขาก็จะไปดูดน้ำจากลำไส้นั่นแหละอ่ะบางทีน้ำมันไม่พอมันแห้งแล้วมันติดเคยสังเกตไหมเวลาที่เราแบบเอาไม้เจียใส่แก้วเราเทน้ำบางทีมันจะมีแบบบางส่วนนะมันติดข้างแก้ว
ใช่
อ่ะนั่นแหละติดในลำไส้
มันก็ไปติดอย่างนั้นในลำไส้ไอ้ยามันเหมือนหินเลยนะคะ
ถูก ใช่ค่ะ มันติดแล้วมันไม่ออกด้วยนะ ถ้าเกิดโชคร้ายมากมันไม่ออกมันลำไส้อุดตันนะคะ ถ้าเกิดติดแล้วไปหาหมอค่ะ แต่
มาสวนได้ไหมคะ มา chronic detox ช่วยได้ไหมคะ
สวนสวนได้ค่ะ แต่ว่า ยากเหมือนกันนะ
ก็จะยากกว่าปกติ
ใช่ใช่เพราะว่ามันนึกถึงมันติดแล้วมันดูดอ่ะ
เออฉะนั้น
เออ เออ
กันค่ะกันนะคะ อย่าปล่อยให้มีปัญหานะคะ ก็คือแช่น้ำค้างคืน แล้วก็ถ้าจะ
ให้มันพอง
ถ้ากินกากใยเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือดื่มน้ำมาก
ใช่ค่ะอ่ะลำไส้เราต้องไม่แห้งด้วย
ๆ โอเคค่ะ
อ่า
ก็คือวิธีการกินกากใยที่ดีทำให้ช่วยระบายเนี่ยมีแค่สองอย่าง ดื่มน้ำมากๆ แล้วก็ทานอาหารที่มันจะพองให้ถูกให้เป็นใช่ไหมคะ มีอะไรไหมคะคุณหมอ
อ่าถ้าเกิดลำไส้บางคนกินน้ำเยอะยังลำไส้แห้งอยู่อะโลเวล่าช่วยได้นะ
อะโรเวรา
ใช่น้ำน้ำอะโลเวล่าเนี่ยค่ะไออะโลเวล่าที่มันเป็นเจลอะโลเวล่านี่แหละ
อ่าบุตรเคยกิน
อ่า
มีหน้าเขาบอกว่าอะโรเวราช่วยแก้ท้องผูก
ใช่ เวลาเรากินเข้าไปก็เหมือนกันค่ะไอ้ลื่นๆนั่นแหละค่ะมันจะไปเคลือบลำไส้
อ๋อ
อ่า
แล้วอย่างแฟลกซ์อะคะ
flax
แฟลกบด
flax บดก็ถามว่าถ้าเกิดฤทธิ์ในการเคลือบลำไส้ก็อาจจะไม่ได้เท่าอะโลเวล่าแต่ว่าถามว่าเพิ่มกากใยไหมเพิ่มไซเลียม
ไซเลียมฮัสก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะทุกชนิดต้องมีน้ำทั้งแบบทั้งเป็นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำหรือไม่ละลายน้ำทุกชนิดต้องกินน้ำค่ะ
โอเคค่ะ ก็ลองไปปรับดูนะคะสำหรับใครที่แบบกินกากใยแล้วท้องอืดอะไรแบบนี้ ท้องผูกนะคะ ปรับตามนี้นะคะ ขอให้ทุกคนขับถ่ายคล่องๆนะคะ ถ้าใครมีปัญหาขับถ่ายหรือว่าแบบอยากจะ detox อะไรเงี้ยค่ะ บุตรก็มีส่วนลดในเอ่อที่ Hydrohealth สำหรับผู้ติดตามด้วยนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวแปะรายละเอียดไว้ใต้วิดีโอค่ะ ก็จะเจอคุณหมอหนาคนสวยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ